สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องแพมแพมอีกแล้วนะคะ วันนี้เนาะเราก็จะมาอัปเดตนะคะกับที่แพมได้ไปผ่าตัดแปลงเพศมานะคะ ตอนนี้ก็เป็น อี พี ที่สามแล้ว เดี๋ยวจะมีรายละเอียดอะไรบ้างนะคะ ก็ติดตามนะคะ รับชมรับฟังไว้ได้เลยค่ะ ค่ะ ก็สรุปกันเลยนะคะ ก็คือตอนนี้นะคะแพมก็ได้ผ่าตัดแปลงเพศนะคะ มาได้หนึ่งปีกับอีกแปดเดือนแล้วนะคะ ก็ มารีวิวคร่าวๆนะคะ ก็คือในเรื่องของการรูปทรงรูปลักษณ์อะไรอย่างนี้นะคะ ก็เอาจริงๆแผลทุกอย่างก็เริ่มเข้าที่แล้วนะคะ ก็คือมันไม่มีแผลแล้วแหละ แต่แบบว่าเออจะมารีวิวในส่วนของ part ของการ ที่เราได้ใช้ชีวิตเป็นผู้หญิงจริงๆนะคะ ก็ถามว่า ความพึงพอใจนะคะ ก็ happy มากๆนะคะ ก็รู้สึกว่า มันเป็นตัวเรานะคะ ก็คือ ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่ยังลังเลอยู่เนี่ย ก็คือถ้าคิดว่าลังเลเนี่ย ก็คือยังยังไม่ควรที่จะทำดีกว่านะคะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าเรามั่นใจแล้วเนี่ย แล้วคือเราอยากเป็นผู้หญิงจริงแล้วเนี่ย ก็ทำไปเลยนะคะ ไม่ต้องเอ่อคิดหน้าคิดหลังนะคะ ก็เอ่อเราจะได้ใช้ชีวิตอย่างที่เราอยากเป็นสักทีนะคะ ก็เอ่อต่อไปนะคะ จะเป็นในส่วนของการใช้งาน เอาจริงๆอะแพมก็เอ่อถามว่า ใช้แล้วอะก็คือใช้แล้วแหละ อืมก็จะมารีวิวว่าเอ่อความเอ่อรู้สึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เต็มที่นะคะ ก็ไม่ได้แตกต่างเลยนะคะ กับตอนที่ยังไม่ได้ผ่าตัดนะคะ ก็จะบอกว่า happy มากๆนะคะ ในส่วนของการใช้งานนะคะ แล้วก็เอ่อ สำหรับตัวแพมนะ ก็คือเอ่อ เรียกว่าเอ่อ ปกตินะคะ ก็ไม่ได้แบบมีปัญหาหรืออะไรนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของการแยงโมเนาะ เอ่อ แพมอะผ่าตัดแปลงเพศนะคะ เป็นเทคนิค skin graft นะคะ ก็คือใช้ graft นะคะ เข้าไปทำเป็นเอ่อโพรงข้างในนะคะ เป็นช่องคลอดนะคะ ก็เอ่อจะเป็นใช้เป็นผิวหนังนะคะ ก็เอ่อจะต้องเอ่อมีความสม่ำเสมอนะคะ ในการแยงโมเนาะ แต่ว่าบางทีอ่ะ พอเราแปลงเพศมานานๆแล้วอ่ะ บางทีเราก็แบบ เราก็มี activity ที่แบบต้องทำเยอะแยะมากมายใช่ไหม เราก็อาจจะไม่ได้อ่ามาแยงโมถี่มากมายค่ะนะคะ แพมก็จะเอ่อ อย่างน้อยเลยอ่ะ ก็คืออาทิตย์ละหนึ่งครั้งนะคะ แต่ถ้าเกิดเป็นไปได้ก็คือควรจะวันเว้นวัน สองถึงสาม วันต่ออาทิตย์นะคะ ก็จะดีมากๆนะคะ มาค่ะ ทีนี้เราจะมาพูดกันในส่วนของเรื่องแท่งโมนะคะ ตอนนี้แพมก็ใช้แท่งโมนะคะ เป็นไซส์นี่ เอ็กซ์ แอล นะคะ แล้วก็แท่งโมเนี่ย เอ็กซ์ แอล ใช่ไหม มันก็จะมีเบอร์ สาม สี่ ห้า หก ซึ่งตอนนี้ของเราก็จะอยู่ที่ประมาณประมาณนี้ ประมาณ ห้า เกือบ หก นะคะ ก็เอาจริงๆแล้วว่าที่คุยกับคุณหมอไว้ตอนแรกอะ่ะ ก็คือเอ่ออยากได้ประอ่าไม่ต่ำกว่า ห้า นะคะ ก็ตอนนี้ก็เราก็ยังทำถึงอยู่นะคะ เราก็ได้แบบ ห้าครึ่งอ่ะเออห้าครึ่งพอดีเลยแต่ถ้าเกิดแบบว่ากัดกั้นใจนิดนึงก็อาจจะถึงหกอยู่นะคะก็นี่นะคะแท่งโมที่ทำใช้เนาะแล้วก็เวลาเราแยงโมเนี่ยเราก็จะต้องมีสารหล่อลื่นนะคะก็จะแนะนำเป็นตัวนี้เหมือนคลิปที่แล้วเลยนะคะก็คือเจ้าตัว คิว ซี นะคะก็คือใช้ร่วมกันนะคะนี่เดี๋ยวจะสาธิตให้ดูนะ วิธีการก็คือเราก็จะใช้อ่านี่นะคะเราก็จะบีบตรงข้างบนอย่างนี้ นี่นะคะ เป็นประมาณนี้ อ่ะแล้วทีนี้นะคะเราก็จะถูแต่คือต้องล้างให้ทำอะไรทำความสะอาดให้เรียบร้อยก่อนนะคะเพราะไม่อย่างนั้นอ่ะ มันจะเอ่อ เสี่ยงต่อ เอ่อติดการติดเชื้อแล้วก็เสี่ยงสกปรกได้นะคะทีนี้เราก็ถูให้ทั่วเลยเนาะ นี่นะคะ นี่ประมาณนี้ แล้วเราก็อย่าทำการแยงโมนะคะเสร็จแล้วเราก็ล้างทำความสะอาดอะไรให้เรียบร้อยนะคะเพราะว่ามันจะได้ไม่เกิดการติดเชื้อหรือว่า อะไรภายหลังนะคะ ค่ะต่อไปนะคะแพมก็จะมาอัปเดตนะคะยาฮอร์โมนที่แพมใช้อยู่ณตอนนี้นะคะก็แพมผ่าตัดแปลงเพศแล้วเนาะก็จะไม่ต้องใช้ตัวเอนโดคัวนะคะหรือตัวกดฮอร์โมนเพศชายนะคะแล้วก็ยาฮอร์โมนที่แพมใช้ตอนนี้ก็จะเป็นชนิดทานะคะเป็นตัวนี้เลยเอสโตรเจลนะคะก็ไปหาซื้อกันได้นะคะก็มันก็จะเป็นการ นำยานะคะเข้าสู่ผ่านทางผิวหนังนะคะก็คือมันจะใช้ตัวแอลกอฮอล์เนี่ยค่ะเป็นเป็นตัวนำนำยานะคะผลักยาเข้าไปสู่ เส้นเลือดฝอยนะคะก็คือจะทำให้เราได้รับยาโดยตรงโดยที่เราไม่ต้อง รับประทานนะคะเพื่อผ่านตับผ่านไตนะคะค่าตับค่าไตเราก็จะปกตินะคะเพราะว่าเรารับยาฮอร์โมนนะคะผ่านทางผิวหนังแทนเนาะ ค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็คือฮอร์โมนเนี่ยจะมีผลมากๆเลยกับเรื่องของอารมณ์นะคะก็ ยิ่งเราผ่าตัดแปลงเพศมาแล้วเนี่ย เราจะเหมือนคนวัยทองเลยนะคะก็คืออารมณ์เราจะแปรปรวนง่ายมากขึ้นๆลงๆนะคะดังนั้นการใช้ฮอร์โมนนะคะก็คือควรใช้อย่างสม่ำเสมอแล้วก็ควรจะใช้เป็นเวลาเดียวกันนะคะอย่างต่อเนื่องเนาะเอ่อแล้วก็เอ่อเมื่อเอ่อเมื่อคิดที่จะเริ่มทานฮอร์โมนหรือว่าทายาฮอร์โมนแล้วเนี่ยนะคะก็คือควรจะ ไปตรวจวัดค่าระดับฮอร์โมนนะคะ ผ่านทางการเจาะเลือดเนาะตลอดนะคะอย่างสม่ำเสมอนะคะก็ล่าสุดนะคะที่แพมไปตรวจมาก็เมื่อเดือนกันยายนนะคะก็นี่ก็ประมาณ ประมาณ เจ็ดแปดเดือนแล้วนะคะก็เดี๋ยวจะกลับไปตรวจอีกเนาะ ณตอนนั้นนะคะที่ตรวจเนี่ยผลเอ่อฮอร์โมนของแพมนะคะค่าฮอร์โมนเอสโตรเจนเอ้ยเอสตราไดออลโทษทีค่ะเอสตราไดออล อี ทู นะคะเป็นฮอร์โมนเพศหญิงนะคะของแพมจะอยู่ที่ สี่สิบสี่จุดสามห้า พิโคกรัมนะคะ ก็คือแต่ว่าถ้าเกิดเป็น transgender เนี่ยเขาก็จะแนะนำให้อยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงสองร้อย นะคะซึ่งก็ถือว่ายังไม่สูงเท่าที่ควรนะคะก็คือจะต้อง take ยาอย่างสม่ำเสมอต่อนะคะส่วนฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนนะคะของแพมจะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ศูนย์จุดศูนย์ห้าห้า เอ็น จี นะคะก็ต่ำมากนะคะเพราะว่า จริงๆแล้ว transgender เนี่ยควรจะอยู่ที่น้อยกว่า ศูนย์จุดห้า เอ็น จี นะคะ เธอแล้วฉันจะบอกว่าเนี่ยฉันแปลงเพศมาไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่านะฉันมีความรู้สึกว่าน้ำหนักฉันขึ้น แล้วมันขึ้นอะแล้วมันลงยากมากยังไงก็เอ่อ พยายามควบคุมน้ำหนักนิดนึงนะคะก็ตอนนี้แพมก็พยายามจะลงให้ได้อยู่นะคะก็อยากจะให้น้ำหนักกลับมาเท่าเดิมหรือไม่ก็น้อยกว่าเดิมนะคะก็พยายามอยู่แต่แบบบางคนก็อาจจะดีหน่อยแบบว่าเออน้ำหนักไม่ขึ้นเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ดีนะคะ โอเคค่ะวันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะคะก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้นะคะแล้วเดี๋ยวก็มีอะไรแบบว่าเอ่อที่อัปเดตนะคะก็จะมาเล่าให้ทุกๆคนฟังอีกนะคะไปแล้วนะคะวันนี้